อันนี้เป็นคู่ของอดีตสามีภรรยากันบ้างนะฮะนั่นก็คือคุณต่ายชุติมากับคุณทิมพิธา
ค่ะ อืม
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจับตามองกันว่าเอ๊ะทั้งสองคนนั้นจะกลับมาคืนดีกลับมารีเทิร์นความรักกันได้หรือเปล่าซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณต่ายก็ไปออกงานมาเหมือนกัน
อื
นะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเหมือนเดิมว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วพี่ต่ายคะพี่ต่ายกับพี่พิธาเนี่ยจะสามารถเอ่อกลับมามีความรักกันได้หรือไม่กลับมาแบบเลี้ยงดูลูกกันได้หรือเปล่าเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเชียร์มากๆเห็นได้ไหมว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเข้าไปส่องใน
ม
อินสตาแกรม ของทางพี่ต่ายเองเนี่ยก็จะเห็นโมเมนต์ต่างๆของความเป็นพ่อเป็นแม่นะฮะการเลี้ยงดูน้องคือน่ารักมากหลายคนก็เลยเชียร์ไง
คือทั้งสองคนอ่ะต่ออ่าต่อให้สถานะตอนนี้คือเป็นทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ของน้องนี่เอง
อืม ครับ ใช่
แล้วก็คือยังมีการไปเจอกันมีการไปทริปเที่ยวอะไรอย่างนี้กันอยู่ค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยมีความลุ้นมีโมเมนต์ว่าแบบ
โมเมนต์ โมเมนต์น่ารักน่ารักเออ
มันจะมีหวานไหม
เออ
อะไรอย่างนี้
แฟนๆก็เลยเชียร์ไงมันมีโมเมนต์แบบนั้นอ่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้คำตอบแล้วว่าพี่ต่ายเขาตอบชัดเจนว่ายังไงกับหลายๆคนเชียร์อ่ะไปฟังคำตอบกันดีกว่าฮะ
อืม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 
เราจะแบบว่าเป็นห่วงแบบรอบนอกมากกว่ารอบนอกมากกว่าแบบเหมือนกับว่าเออแบบเวลาเห็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันจะอันตรายกับทั้งเขาและลูกเราเราก็จะแบบว่าเหมือนไปเคลียร์ตรงนั้นโดยที่ไม่ไม่ได้พูดอะไรกับเขาแต่เราเราเคลียร์เองก็มีมีมีแต่ให้กำลังใจละกันเพราะว่าเหมือนเขาก็คงแบบเขาก็จะมีวิธีแก้ไขปัญหาของเขาแหละ ใช่เพราะว่าคือเขาก็คือเป็นคุณพ่อของพี่พิมด้วยเพราะว่ายังไงคือเราก็ต้องแบบอยากให้เขามีคุณพ่อที่โอเค ใช่ไหม
ก็ถือว่าชัดเจนนะถ้าเกิดว่าจะรีเทิร์นเป็นฟงเป็นแฟนกันน่ะนะก็
ค่ะ อืม
ไม่สามารถนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ในฐานะของเอ่อเขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่แน่นอนว่าเต็มที่กันอย่างทั้งสองคนอย่างแน่นอนแล้วก็มีความเป็นห่วงไงจริงๆแล้วนักข่าวก็ถามนะชีตในที่พี่เตนที่ประเด็นก่อนหน้านี้น้องแพรว
อืมอืม
ที่มันมีเอ่อเรื่องของหลายคนโฟกัสเพราะว่าคุณพิธาก็เป็นกระแสในโลกออนไลน์มากขึ้นแล้วก็แบบเขาก็กังวลว่าเออคุณทิมพิธาจะแบบเจออันตรายไหมอะไรยังไงอะไรอย่างนี้แหละซึ่งพี่ต่ายก็บอกว่าก็เป็นห่วงนะฮะในฐานะที่เป็นพ่อของลูกนั่นเองอืม
อืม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  อ่ะเรื่องนี้ก็คือทั้งคู่ก็ยังเป็นพ่อแล้วก็แม่ของลูกเหมือนกันคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะพี่แอฟทักษอรคือพี่แอฟทักษอรเมื่อวานหลายคนก็ถามเหมือนกันระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพี่แอฟกับสงกรานต์ซึ่งก่อนหน้านี้สงกรานต์เขาก็มีการเปิดตัวอะไรอย่างนั้นนู่นนี่ไปเขาก็เลยเหมือนมีการไปถามพี่แอฟว่าเออเป็นยังไงบ้างสงกรานต์เปิดตัวแล้วเพราะมันเหมือนมีหลายคนเปรียบเทียบว่าแข่งกันเปิดตัวหวานหรือเปล่าเขาเปรียบเทียบกันอย่างนี้เลยนะ
อืม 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 อา เออ เออ อืม
ซึ่งพี่แอฟเขาตอบชัดเจนเลยว่าไม่ได้แข่งกันเปิดตัวหวานแต่อย่างใดคือทั้งคู่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีเคารพ
อืม ถูกต้อง
ความเป็นส่วนตัวของกันและกันก็คือคล้ายกับคู่ของทางต่ายแล้วก็ทิมพิธา
อืม
คือคู่เนี้ยอืมประมาณนั้นแหละอืม
ใช่ไหมก็คือเป็นอีกอีกสองคู่ที่หลายคนเนี่ยคือจับตามองแล้วก็บอกว่าการเดินการทางการเดินทางใช้ชีวิตคู่อะแม้ว่าสุดท้ายแล้วมาเจอเหตุการณ์ที่ต้องแยกทางจากกันปุ๊บแต่เมื่อเขาเรียกว่ามีห่วงห่วงทองคล้องใจแล้วปุ๊บก็ดูแลทำหน้าที่ของกันและกันอย่างดีที่สุดแล้วก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งผมว่าว่าเรื่องแบบนี้ดีแต่ทีเนี้ยอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าชาวเน็ตอันนี้คือบอกเลยว่าชาวเน็ตท่านไหนที่
ใช่ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
ไปจับโยงว่าเอ๊ะแข่งกันหรือเปล่าเพราะมันมีข่าวก่อนหน้านี้ไงว่าแบบเทียบกับคนนั้นเทียบคนนี้อันนี้คือผมว่าไม่น่ารักนะเอออันนี้อาจจะต้องเบรกเบรกหน่อยเราให้กำลังใจกันดีกว่านะฮะ
อืมอืมอืม ใช่